ลวงฆ่าเจ็ดครั้งคดีฆาตกรรมจากเมียรัก ที่สร้างความสะเทือนขวัญให้กับผู้คนทั้งประเทศ คดีฆาตกรรมที่สร้างความสะเทือนใจให้กับผู้คนทั้งประเทศ ย้อนกลับไปราว ยี่สิบ ปีก่อน เมืองซินจูประเทศไต้หวันได้เกิดคดีสะเทือนขวัญขึ้น เมื่อภรรยาได้จ้างวานคนร้ายให้ลงมือฆ่าสามีของตนเอง โดยเป็นการจ้างวานฆ่าที่ไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียว แต่มันเป็นการลงมือลวงฆ่าถึงเจ็ดครั้ง และในครั้งสุดท้ายสามีของเธอเสียชีวิตลงโดยภรรยาของตนเอง อะไรเป็นแรงจูงใจให้เธอต้องการกำจัดสามีของตนเอง และคนที่ทราบเหตุผลที่แท้จริงก็คงมีเพียงแต่เธอเท่านั้น เรามาเจาะลึกถึงแรงจูงใจ อันเป็นมูลเหตุของวิธีการในการลงมือของคดีนี้กันเลยค่ะ จุดเริ่มต้นของการสืบสวนของคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ช่วงเวลาหนึ่งทุ่ม พ่อลูกคู่หนึ่งได้ออกไปตกปลากันตามปกติณสะพานแห่งหนึ่งที่อยู่ในเขตเมืองซินจู ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังตกปลาก็เจอกับเรื่องความน่าสะพรึงกลัวที่พวกเขาไม่คาดคิด พวกเขาพบร่างของชายที่ถูกเผาจนไม่เกรียมอยู่ที่ใต้สะพานด้วยความน่ากลัวของภาพตรงหน้าทำให้พวกเขาใช้เวลาอยู่ครู่หนึ่งเพื่อตั้งสติ และได้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้ามายังที่เกิดเหตุทันที ด้วยการสืบสวนอย่างหนักจากหลักฐานในที่เกิดเหตุก็พบว่าร่างนั้นเป็นของนายลินนานเมื่อทราบตัวของผู้ตายอย่างแน่ชัดแล้วตำรวจจึงได้แจ้งกับทางครอบครัวผู้ตายให้มาดูศพ ตัวภรรยาเมื่อทราบข่าวจึงได้มายังที่เกิดเหตุทันที ถึงแม้ว่าสภาพศพจะไม่เป็นตอตะโกเธอเอง กลับสรุปได้ทันทีว่านั่นคือสามีของเธอที่เป็นผู้เสียชีวิต ตำรวจเองไม่ปักใจเชื่อในทันที และได้ตั้งข้อสังเกตไว้ว่าเหตุใดเธอจึงสามารถทราบได้ทันทีว่าเป็นสามีของเธอทั้งๆที่สภาพของศพก็เสียหายไปมากจนแทบจะไม่เหลือเค้าโครงเดิมอยู่เลย ด้วยข้อสงสัยนี้เองทำให้ทีมตำรวจได้ทำการสืบสวนอย่างลับๆ และจากการสืบสวนครั้งนี้ในที่สุดทางตำรวจเองพบกับความสะเทือนขวัญอันเป็นเหตุการณ์ก่อนหน้าสี่เดือนก่อนที่ผู้ตายจะเสียชีวิตลง จากที่ได้แจ้งไปแต่ต้นว่าคดีนี้เป็นคดีที่มีการจ้างวานฆ่าหลายครั้งแต่ละครั้งได้ฝากรอยแผลไว้กับผู้ตายนับครั้งไม่ถ้วน ซึ่งคนในครอบครัวและหลานของผู้ตายก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะสืบเนื่องถึงคดีเดียวกัน ทีมตำรวจได้ทำการสืบสวนลึกถึงสาเหตุการฆาตกรรมก็พบว่าตัวผู้ตายและภรรยา มีปัญหากันมาตลอดและทางผู้ตายและครอบครัวเองก็ถือได้ว่าเป็นคนมีฐานะครอบครัวหนึ่งเลยทีเดียว ทั้งคู่มีปากเสียงกันมาโดยตลอดเพราะผู้ตายเองเป็นคนชอบดื่มเหล้า และจะเมาอาละวาดอยู่บ่อยครั้งแต่ไฟที่โถมครั้งรุนแรงที่สุดก็มาจากวันหนึ่งหลังจากที่ทั้งคู่มีปากเสียงกันตัวผู้ตายได้ออกปากว่าจะยกที่ดินมูลค่า สามสิบ ล้านหยวนให้กับหลานชายของเขาซึ่งตีเป็นเงินไทยราวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทในมูลค่าปัจจุบัน และตัวเธอกับลูกสาวอีกสองคนจะไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนั่นจุดไฟแค้นให้กับตัวภรรยาเป็นอย่างมาก เพราะสิ่งที่เธอทุ่มเทอดทนมาโดยตลอดก็กลายเป็นไฟแค้นทั้งธุรกิจที่ร่วมกันสร้างจนประสบความสำเร็จและความอดทนที่มีต่อพฤติกรรมของสามีที่มักจะเมาอาละวาดอยู่บ่อยครั้ง แต่นั่นยังไม่พอเพราะจู่ๆสิ่งที่เธอทำมาทั้งหมดจะตกเป็นของหลานทำให้เกินที่เธอจะรับได้ จากการสอบสวนอย่างหนักนับหลายชั่วโมง ในที่สุดภรรยาก็ทำการรับสารภาพออกมา โดยรับสารภาพว่าเธอเป็นผู้อยู่เบื้องหลังคดีฆาตกรรมนี้ ก่อนที่จะลงมือเธอเองก็คิดอยู่นานจนในที่สุดก็คิดได้ว่ามีแต่เพียงความตายเท่านั้นที่จะหยุดสามีของเธอได้ หลังจากนั้นเธอจึงได้จ้างวานสองพี่น้องตระกูลหนึ่ง และชายฉกรรจ์อีกสี่คนเป็นผู้ลงมือสร้างสถานการณ์เพื่อฆาตกรรมสามีของเธอจนเสียชีวิต ถึงแม้จะวางแผนมาเป็นอย่างดีแต่ผู้ตายก็ไม่สามารถจบชีวิตได้โดยง่าย และทำให้พวกเขาต้องลงมือต่อมาอีกถึงหกครั้งถึงสำเร็จ การลงมือฆาตกรรมครั้งที่หนึ่ง ตัวภรรยาเองได้วางแผนโดยทำทีว่าตัวเองถูกรถชน โดยให้ผู้สมรู้ร่วมคิดทำทีเป็นคนโทรเข้าไปแจ้งเหตุ และให้ตัวผู้ตายเป็นคนไปรับ แต่ระหว่างทางที่เขาออกไปรับก็ประสบอุบัติเหตุเสียเองจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ ตัวผู้ตายเองก็ได้รับบาดแผลที่หนักพอสมควรเลยด้วยความที่เป็นห่วงภรรยาเขา ก็ได้ร้องขอให้คนที่ชนเป็นคนเป็นไปรับภรรยาเธอแทน ซึ่งคนที่ชนก็เป็นหนึ่งในผู้สมรู้ร่วมคิดนั่นเองถึงแม้ตัวผู้ตายจะแสดงออกถึงความเป็นห่วงก็ไม่ได้ทำให้ตัวภรรยาซาบซึ้งใจยังคงแน่วแน่ที่จะทำการฆาตกรรมต่อไป การลงมือฆาตกรรมครั้งที่สอง ครั้งนี้ตัวภรรยาจัดฉากให้เกิดอุบัติเหตุกับตัวผู้ตาย แต่ไม่สามารถทำอะไรแก่ผู้ตายได้มากกลับได้เพียงแผลฟกช้ำตามตัวกลับมาทำให้ภรรยารู้สึกหงุดหงิดกับความสามารถของทีมนี้มาก การลงมือฆาตกรรมครั้งที่สาม ครั้งนี้เองภรรยาก็กลัวว่าหากก่อเหตุด้วยรูปแบบเดิมก็กลัวว่าจะถูกจับได้ จึงวางแผนทำการวางเพลิงบ้านตัวเอง แต่ด้วยตัวผู้ตายยังคงดวงแข็งทำให้รอดจากการถูกสังหาร และมีชาวบ้านช่วยแจ้งเหตุได้ทันทำให้ไฟไม่ลามไปทั่วทั้งหลัง และทำได้เพียงเกิดบาดเจ็บเล็กน้อยที่ข้อเท้าเท่านั้น ถึงแม้ว่าจะลงมือมาถึงสามครั้ง ก็ยังไม่ทำให้เธอละความพยายามและยังคงเดินหน้าต่อไป การลงมือฆาตกรรมครั้งที่สี่ ครั้งนี้ภรรยาได้วางยาผู้ตายเพื่อหวังให้หมดแรงไม่มีแรงต่อสู้ และให้คนร้ายทำการบุกเข้ามาฟัน แต่ก็ยังเป็นโชคดีมีพลเมืองดีเห็นเข้าจะรีบแจ้งให้คนเข้ามาช่วย ทำให้รอดไปอีกครั้ง การลงมือฆาตกรรมครั้งที่ห้า หลังจากการการลงมือฆาตกรรมครั้งที่สี่ตัวผู้ตายก็ได้รับบาดเจ็บจากการถูกฟันหลายแผล ทางภรรยาเองก็เลยนำพิษงูมาฉีดเข้าที่บาดแผลหวังทำให้ตาย แต่ด้วยพิษงูที่รีดมานานเกินครึ่งชั่วโมงทำให้ไม่สามารถทำให้เขาเสียชีวิตได้ ได้แต่ทำให้เกิดอาการบวมแดง และคราวนี้เองผู้ตายก็เริ่มรู้แล้วว่ามีคนคิดจะฆ่าเขา โดยคนที่คิดจะวางแผนฆ่าไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นภรรยาของเขาเอง การลงมือฆาตกรรมครั้งที่หก หลังจากที่เขามารักษาตัวอยู่ที่บ้านภรรยาก็คะยั้นคะยอให้ทานยาตัวหนึ่ง โดยล่อลวงว่า เป็นยาที่จะช่วยให้แผลสมานเร็วขึ้น แต่ผู้ตายเองก็ไม่อยากทานด้วยความระแวงที่มีต่อตัวของภรรยา หลังจากเกลี้ยกล่อมอยู่นานผู้ตายไม่มีทีท่าจะกินยาพิษนั้นเธอจึงจับยากรอกปาก ตัวผู้ตายพยายามหนีออกมาได้ และได้ขับรถหนีออกมาในสภาพที่ยังไม่แข็งแรงนัก การลงมือฆาตกรรมครั้งที่เจ็ดสำเร็จผล หลังจากที่เธอขับรถไล่ตามสามีจนในที่สุดก็สามารถบังคับให้เขาหยุดรถ หลังจากนั้นก็นำเอาน้ำมันราดและจุดไฟเผา เธอรอดูจนรู้ว่าเขาเสียชีวิตจริงๆ หลังจากนั้นก็เดินทางกลับบ้านเหมือนไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดกับผู้ตาย ผลจากคดีนี้ทำให้ตัวของภรรยา และคนร้ายที่แทงสามีของเธอเองก็ถูกจับดำเนินคดี คดีนี้สร้างบาดแผลและความเศร้าโศกให้กับครอบครัวผู้ตายเป็นอย่างมาก เรื่องราวเป็นจริงอย่างไรก็ไม่มีใครทราบได้ทั้งหมด รู้ได้แต่จากปากของภรรยาที่เล่าถึงความคับแค้นที่มีต่อสามีเท่านั้น ปัจจุบันเธอก็ได้ออกมาจากคุกแล้ว แต่เหตุการณ์นี้ก็ยังคงสร้างความสะเทือนใจให้กับครอบครัวของผู้ตายไม่เสื่อมคลาย